นาบัวสมใจเจ้า เป๋นแลนด์มาร์คใหม่ของอำเภอไทรงาม วิวธรรมชาติสวยมากๆ ดอกบัวก็สวยนะเจ้า มีเด้งดึ๋ง มีตาข่ายหื้อนั่งถ่ายรูปนะเจ้า ถ่ายรูปเอาวิวสวยๆ วิวงามนะเจ้า ฝั่งปู๊นเป๋นกาดนัดเนาะ กาดใหญ่อยู่เหมือนกั๋น ได้มาต๋อนบ่ายแดดแฮงนะเจ้า มีซุ้มหื้อนั่งตวย มีซุ้มหื้อนั่ง บรรยากาศดีนะเจ้า โอ้ บรรยากาศดีมากๆ เลย เดี๋ยวเราจะไปผ่อตังหน้ากั๋นเจ้าว่ามีหยังพ่อง สวัสดีเจ้า มาปะกั๋นแหมแล้วกับรายก๋านวิถีบ้านๆ สไตล์หนุงหนิง วันนี้หนิงปาทุกคนมาแอ่วนาบัวสมใจนะเจ้า อยู่อำเภอไทรงาม เป๋นตางผ่านตี้หนิงกลับมาจากภารกิจเพชรบูรณ์ หนิงก็เลยมาแวะแอ่วนะเจ้า เป๋นแลนด์มาร์คใหม่ของอำเภอไทรงาม ไปติดต๋ามตวยกั๋นเลยเจ้า ว่านาบัวจะงามแค่ไหน ดอกบัวสีสันสวยงามนะเจ้า มีทั้งสีม่วง สีชมพู สีชมพูจะอยู่ตรงปู๊น เยอะมากๆ ถึงอากาศจะฮ้อนแต่ก็สดชื่นนะเจ้า มาอยู่กับธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติสวยๆ มีมุมหื้อถ่ายรูปเจ้า หื้อนั่งถ่ายรูปฮิมสระบัวสวยๆ มีม้านั่งตรงนี้น้อยนึ่ง และนี่ก็คือพื้นที่ของนาบัวสมใจนะเจ้า มีพื้นที่ประมาณ ดูแล้วน่าจะประมาณ 1 ไร่นะเจ้า ตี้เป๋นพื้นที่ของนาบัวเลย สวยงามมากๆ เดี๋ยวตวยกั๋นไปผ่อตังหน้าเลยเจ้า มีเขียดกระโดด มีดอกบัวเจ้า ดอกบัวเนี่ย ในดอกเดียวมีสองสี มาผ่อกั๋นใก้ๆ เจ้า นี่ งามขนาดเลย ในดอกเดียวมีสองสี สามสีเลย มันซ้ำนะเจ้า มีม่วงเข้ม ม่วงอ่อน แล้วก็มีสีขาวตวยนะเจ้า งามเนาะ ตะกี้ตางตี้หนิงเดินมานะเจ้า หนิงเห็นมีบัวกระด้ง บัวใหญ่ๆ เลยเจ้า ดูเจ้า บรรยากาศโดยรอบ ดอกบัวนักขนาด ตรงนี้นะเจ้า จุดตรงนี้เนาะ เป๋นจุดถ่ายรูป จุดถ่ายรูปตี้แบบหันวิวทั้งหมดของนาบัวเลยนะเจ้า งามมากๆ มีป้ายหื้อบอกว่า ฮักไทรงาม เพราะว่าตี้นี่คืออำเภอไทรงามนะเจ้า ไปดูกั๋นต่อเลยเจ้า ตรงนี้นะเจ้า เป๋นตางเดิน จะมีก่อหญ้าเจ๊เจ้า ตี้มันเป๋นจ่อๆ ดอกๆ เนี่ยเนาะ ไว้หื้อถ่ายรูป ก็สวยงามไปแหมแบบนึ่งนะเจ้า มีตึงสีขาวแล้วก็สีม่วง แล้วถ่ายรูปออกมาสวยงามนะเจ้า บัวกระด้ง แต่เฮาบ่สามารถไปนั่งได้นะเจ้า ใบใหญ่มากๆ ใหญ่กว่ากระด้งนะเจ้า นักท่องเที่ยวก็นักนะเจ้า มาแบบบ่ขาดสาย ตรงจุดนี้นะเจ้า เป๋นแหมนึ่งจุดตี้นักท่องเที่ยวมักจะมาแวะถ่ายรูปกั๋น เป๋นตางเดินวงบ่อนะเจ้า หลายตางมากเลย คนก็จะไปนั่งอยู่วงใหญ่สุดเลย ไปนั่งถ่ายรูปนะเจ้า ถ่ายรูปได้วิวสวยๆ จากดอกบัว สำหรับนาบัวสมใจเปิดบริการทุกวันนะเจ้า ตี้นี่มีทั้งน้ำดื่ม แล้วก็อาหารนะเจ้า อาหารก็จะเป๋นอาหารถาดไว้บริการสำหรับลูกค้าตี้ชื่นชอบนะเจ้า ทั้งก๋านทานส้มตำ ขนมเส้นเนาะ ตี้นี่มีบริการหมดเลย เป๋นอาหารต๋ามสั่ง น้ำปั่นก็อร่อยนะเจ้า บัวกระด้งเจ้า ใก้ๆ เลย เดี๋ยวหื้อผ่อใก้ๆ ใบใหญ่ๆ แต่บ่สามารถลงไปนั่งได้นะเจ้า เดี๋ยวจ๋มน้ำ เจ้า บรรยากาศโดยรอบ คนแอ่วกั๋นนักนะเจ้า นี่ อันนี้เป๋นโซนนั่งพักผ่อนแล้วก็โซนกิ๋นอาหารตังในนะเจ้า มีหลายจุดหื้อนั่ง หื้อเลือกนั่งนะเจ้า สำหรับคลิปนี้นะเจ้า นาบัวสมใจ มีทั้งนาบัวแล้วก็มีทั้งนาข้าวนะเจ้า ใผสนใจ๋มาแอ่วได้เลยตี้อำเภอไทรงาม สำหรับคลิปนี้ วิถีบ้านๆ สไตล์หนุงหนิง สวัสดีเจ้า